พอแล้วบ่ เอาครับ มากู้ เอา เอา มา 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 นี่ทีมงานพอใช้การไฟฟ้าครับผม จับดีๆ พ่อใหญ่ จับดีๆ <laughs> เออ มา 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 เอ้ย มา พอ พอ สักก่อน แป๊บนึง ไหลบ่ ปลด ปลด ปลดโซ่เฮา เรียบร้อยครับ ขึ้นนะครับผม ร่องรอยครับ ร่องรอย ติดแต่เมื่อคืน เรียบร้อย ทีมงานด่วนเงินสดจัดให้ครับ ขึ้นแล้ว ไปอีกหน่อยพี่
ฮะ
ไปสิ ฮะ บ่ติงวะ เลย เลย เออ
ของมันหลาย ของมันหลาย
เออ
เอาได้อยู่บ่ ไปได้อยู่บ่
ให้เขาแต่งให้ก่อนติ ให้เขาแต่งให้ซะก่อน ถอย ถอยซะก่อน ไป ไป 200 ครับ
โอ้ย ไป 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 ไป
ทีมงานพอใช้การไฟฟ้าครับผม
เอาหนีมาแล้ว เขาหนี
เอาหนีแล้ว เออ ไปครับ ขึ้นแล้วครับผม